โอ้ยดูดิดูดิท่าขับมันเท่นะมันเอาหน้าทิ่มเข้าแล้วพุ่ง
จะได้ไม่เกะกะไง
เออมันเกะกะ <laughs> งวงมันใกล้เราเลยเนี่ยงวงจะทิ่มหัวเราเลยนะเนี่ย กลัวดิ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นกระป้อน้อยมาเที่ยวกันอีกแล้วนะ สวัสดีครับพี่โฟกัสสวัสดีเพื่อนๆหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่หลังบึงข้างบึงสีไฟกันนะคะ เย่ทักทายเพื่อนๆหน่อย เฮ้เฮ้เอ <laughs> เออโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลังบึงนะคะ น้องภพมาดูอะไรลูก โคมาดูโคเหรอ เมื่อกี้เห็นดัมใช่ไหม ดัมเมื่อกี้น้องภพเห็นอะไรอ่ะ เคเหรอโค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  เอ้ย ตอนนี้เราขับมาที่ข้างบึงสีไฟกันแล้วนะคะ มีรถดัมอยู่ไกลๆนู่นนี่ รถดัมอยู่ตรงนู้น แล้ว สองสามสามคันอ้าวสามคัน บ๊ายบาย โอ้โหพระอาทิตย์สว่างจ้ามากตอนนี้ ป๊าป๊าเห็นนกแล้วเนี่ยหนูอย่าเสียงดังมากสิกัดเห็นไหมนั่นน่ะ โอ้บินไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว โอ้นกเห็นเราบินไปนู่นเลย นกอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไปเป็น ฝูงเลยน่ะ นู่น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 ไปแล้วโอ้ยบินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว เห็นไหมนี่นกนะคะ นกข้างบึงสีไฟ มันได้ยินเสียงเรานี่ไงนี่ไง ดูนก นกอะไรอะเนี่ยนู่นนะเห็นไหมบินกันเป็นฝูงเลยนะเอะอะเอะอะเอะอะร้องกันใหญ่ยังไงน้องภพเห็นนกไหมครับ ไม่เห็น <laughs> ก็อยู่ข้างหน้าบอกไม่เห็น <laughs> นู่นนะบินวิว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 อยู่นะลูกบินวิววิวบาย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 นก โอ้ยข้างหน้าเรานี่คือรถแมคโครนะคะ นี่น้องภพมาเที่ยวหลังบึงเห็นรถแมคโครด้วย น้องภพเห็นรถแมคโครไหม เห็นยังโอ้โหฝุ่นเพียบเลยสิ ไปเถอะหนีหนี หนีฝุ่นก่อนข้างๆนี่คือรถแมคโคร นี่แล้วก็รถดัมนี่เขาน่าจะเพิ่งเลิกงานกันเลยนะเนี่ย เห็นแล้ว รถแมคโคร เสร็จงานกันพอดีเลยกำลังโกยดินแถวนี้พอดีเลย ตรงนู้นนกเพียบเลยนั่นๆๆยืนกันเรียงแถวเลยนะบนคันนานั่นแหละ นี่ข้างหน้าเรานี่เนี่ยนะคะแมคโครนี่กำลังตักเลยนะ ยังทำงานอยู่ กำลังตักดินเลยเนี่ยนี่ป๊าป๊ากำลังจะเข้าไปดูถ่ายทอดสด <laughs> การตักดินของแมคโครนะคะ โอ้นี่ข้างหน้านี่แมคโครกำลังตัก เดี๋ยวเราจะลงไปดู อันนี้รถน้ำเหรอ นี่ไงแมคโครอยู่ข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยวจอดลงไปดูดีกว่าไหม โอ้นู่นกำลังตักเลย โห เขากำลังทำงานกันเลยนะเนี่ยเห็นไหมน้องภพ กำลังตักจ้วงตักจ้วงใส่ดัมเลยเดี๋ยวไปทางนู้นไหมที่มันกำลังใส่ดัมอยู่น่ะ
อ๋อจะมาจอดตรงนู้นเลยนะ
ไป ตรงนู้นไหมหรือว่ามันเนาะมันกำลังใส่ดัมไปใกล้ๆหนูกำลังเลย
เอออ่ะ
เห็นไหมแมคโครทำงานใหญ่เลย มีคันหนึ่งอะค่ะใส่ดัมอีกคันหนึ่งกำลังเกลี่ยดินนะตะกุยดินอยู่ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าขับไปทางนู้นหน่อยนึง ไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ไปดูโคกำลังใส่ดัม เราคงไม่ได้มาเกะกะเขานะ เขาน่าจะไปทางนู้นโอ้เดี๋ยวมันเป็นทางขึ้นเขาตรงนู้นเนาะนี่เดี๋ยวเราเลยไปหน่อยก็ได้ จะได้ไม่ไปขวางทางขึ้นนี่น่าจะเต็มดัมแล้วมั้งเนี่ยเรากำลังมาแล้วดัมอ่ะ นี่โอ้รถดัมเสร็จแล้วนี่ไงกำลังมาแล้ว เอไปแล้วรถดัมจะไปแล้ว โอ้โหฝุ่นฟุ้งเลยทีนี้โอ้ยแมคโครคันนั้นเสร็จแล้วตักเสร็จเต็มดัมแล้วดัมไปพอดีเลย โอ้โห ฝุ่นอลังการทีนี้งานสร้างเลยโหน้องภพเห็นเลยกำลังหมุนเลยลูกกรุบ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  โอ้กำลังโชว์แมคโครกำลังโชว์
ดูนะไปดูไหมไปดูไหม
ลงไปเลยไหมลูก
เออมาอีกคันแล้ว
นี่เดี๋ยวดัมมาตักอีกคันนึง ก็จะฝุ่นหน่อยนะแต่เราต้องอยู่เหนือลมนี่น้องภพมาดู
โอ
โอ้
เอาหนูเขาเหมือนเขาซุยซุยซุยไว้เมื่อกี้
้ อันนู้นเขาแบบทำให้ดินมันร่วนไว้แล้วเขาก็จะตักใส่ดัมมีดัมมารอรับแล
โอ้
วนี่
นู่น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 
ตรงนี้สองคันเลย
ดูนะพวกเอสเอส
นี่แอดรอไปแล้วแอด <laughs> รอไว้รอไว้ น้องภพทำมือดิน้องภพแมคโครมันร้องไงครับ แมคโครร้องไง
อ๋อคันนี้เขากลับแล้วมั้งเนี่ย
ลืม
โอ
อ๋อเอาแมคโครสีฟ้านั้นคงเสร็จงานแล้วล่ะ
้
คันนี้เนาะแต่คันนู้นกำลังจ้วงอยู่
แต่เขาก็มาอยู่นะ
เอานั่นน่ะนั่นเนาะ
ล้ออะ
ดัมจะมาอีกคันนึง ฝุ่นฟุ้งเลยแต่ดีแล้วเราอยู่ทางนี้เนาะ ลมมันพัดไปทางนู้น <laughs> เอานี่เขาเอาอุปกรณ์ไปด้วยน่ะแมคโครมันคีบไอ้ตัว
<laughs> ซ่อมเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้อะไร
นะ ซ่อมพั่วอะไรก็ไม่รู้ มันคีบตัวพั่วไปด้วยเลยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม นี่นะ โอ้นี่กำลังตักเลย
โอ้นู่น แอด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 หนึ่ง
นี่แอดนี่จะย้อนแสงหน่อยนะก็ลืมไปว่าทางนู้นก็ได้แต่มันไม่ชัดมีรถดัมมาอีกคันหนึ่งแล้วนะ
เหรอ ก็ไม่
โอ้ อันนี้ตักจ้วงตักจ้วงใหญ่เลย
เขาเอาวางละ
โอ้เขาเอาไอ้ตัวนั้นวางเหรอพั่ว ไปอีกคันหนึ่งแล้ว
โอ้ดูสิดูโคคันนั้นสิแหมเท่จังเลย
มันอย่างนี้เลยเนาะยกสูงปู้เลยอ่ะ
ไปไหมล่ะไปตรงนู้นไหม
นี่ตักเลยกำลังตักเลยฝุ่นอะอยู่ตรงนี้มันยังหลบฝุ่นได้อยู่นะ
ไปไหม แต่ ใช่
ตรงนู้นมันฝุ่นเกินเดี๋ยวน้องภพจะฝุ่นเยอะไปหน่อยนะเอาตรงนี้แหละฝุ่นไม่มาถึง
โอ้ยไม่มา
โอ้แมคโครกำลังจ้วงจ้วงเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ้ยเนี่ยเต็มดัมแล้วเหรอแป๊บเดียวไปแล้วอะโอ้แป๊บเดียวเลยอะ
แค่นั้น
โอ้มันมีแรงอะเนาะมันตักแป๊บเดียวก็เต็มอะไปแล้ว โอ้โหมากันหลายคันนี่มีอีกคันถอยไปแล้ว คันถอยไปรับแล้วตักรอเลยนี่แมคโครตักรอเลย เอาเทคม
โอ้แอดแอดคุม้
โอ จ้วงนะมันกำลังเลยจ้วง
แอดคุม
จ้วงและคม โหเพลิน
แอด แอด
เพลินเลย
แอด
อู้อู้แอดแอดคมแอดแอดคม นู่นแมคโครแมคโคร ตักจ้วงคมจ้วงคมเลย จ้วงคมจ้วงคม โอ้ นู่นข้างบนนู่นก็เกลี่ยดินอยู่นี่โอ้ยโอ้ยเสร็จแล้วดัมเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วกำลังไปแล้ว โหเสียงคุ้มค่ำคุ้มค่ำน่าจะเสร็จงานเขาพอดีแหละตอนเนี้ย5 โมง กว่าๆหน่อย นู่นดัมเสร็จแล้วนะเต็มดัมไปแล้วโอ้ย
เดี๋ยวดู
แมคโครแมคโคร แมคโครเลี้ยว โอ้อยากขับเป็นไหม โอ้เพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนอยากขับเป็นไหมคะ โอ้ยดูดิดูดิท่าขับมันเท่นะมันเอาหน้าจิ้มเข้า แล้วก็พุ่ง
มันจะได้ไม่เกะกะไง
เออมันเกะกะ <laughs> งวงมัน
เอาเฮ้ยเขามาอีกรถหนึ่งแล้วอ่ะ
เออดัมมาอีกเหรอ
เออ
ดัมมามันจะกลับแล้วป่ะ
ใช่
ไอแมคโครกำลังจะไปแล้วอ่ะ
อ๋อเขาเก็บแล้ว
อ๋อเขาเอาอันนู้นเอาอันนู้นหรือเปล่านะมีอีกคันหนึ่งกำลังจ้วงอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้โหไปแล้วเสร็จงานพอดีเลยเหรอโอ
เออไม่มีก็ไม่มี
้ แต่มีอีกคันหนึ่งกำลังตะกุยตะกุยเอ้ยจะมาทางนี้ปะเนี่ย
เฮ้ย
เออหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ขวางเขาปะเนี่ย ขวางเขาปะปะ เฮ้ยเราขึ้นรถกันเถอะเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นแล้วลูกรู้สึกขวางเขา ไปเร็ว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 ด่วนๆเลยลูกโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้นี่นี่นี่ข้างหน้าเราเลยเต็มตาเลย ก็ใกล้เราเลยเนี่ยงวงจะทิ่มหัวเราเลยนะเนี่ยกลัวอยู่ <laughs> จะเหวี่ยงมาโดนท้ายรถเรานี่ท้ายรถเราอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่โห ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะมาตรงเราเดี๋ยวเขาก็คงขยับมาเรื่อยแหละเดี๋ยวเราก็จะหนีไป
เดี๋ยวผมก็จะไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะต้องหนีไปไม่งั้นโดนตีนมันทับแน่เลย ตีนแมคโครจะทับเราไหมล่ะเนี่ย
กลัวไหมกลัวไหมกลัวเปล่า
กลัวแมคโครไหมแมคโครมันตักจ้วงตักจ้วงเลยเห็นไหมน่ะโห ยอดเลย วันนี้เรามาดูกันที่หลังบึงนะคะเนี่ยบึงสีไฟนะ โอ้กำลังใกล้จะเต็มแล้วนะแบบแป๊บเดียวเองอ่ะไม่กี่เที่ยวก็เต็มอ่ะ มันตักเยอะมากเว้ยเดี๋ยวเขาจะเสร็จแล้วเขาจะมาแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีใครจับธัญญาจับน้องด้วยนะนี่น้องอยู่นี่ตามน้องหน่อย
แล้วเขาไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ถ่ายอยู่
มาทางนี้แน่เลย
เดี๋ยวเขาน่าจะมาทางนี้เดี๋ยวเรารีบจอละลีหนีเลยลูกเพราะเดี๋ยวตีนมันทับเรา
อุ้ย
โอ้โหโหโห
มาแล้วเขาจุด
โอ้โหเต็มเต็มเลยโอ้โห เป็นไงน้องภพเป็นไงน้องภพโอ้โหอาชี้ดิชี้ดิเย่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปธัญญาจับน้อง เฮ้ยหันหน้ามาแล้วป้าไปเร็วไปเร็ว ด่วนด่วนเลยหนีไปก่อน รีบหนีก่อน อ้าวเขาไปแล้ว <laughs> เราก็รีบหนี อ้าวไปแล้วเหรอ bye bye ไปแล้ว bye bye
ไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายน้องโก้บ๊ายบาย
bye bye โอ้โหไปแล้วโถไอเรานึกว่าจะมาทางนี้กลัว โดนทับ กลับบ้านหัวแดงซะมั่งลูกเฮ้ เฮ้ ไป โอ้โหโอ้โห bye bye แมคโครเล่นแมคโครกลับบ้านแล้ว bye bye
ยายอยู่นี่
<laughs> นึกว่าพี่ยาย่าขึ้นไปกับรถแมคโครเหรอลูก โหนกตัวเบ้อเร่อเลย อู้โฉบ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 นกปากห่างตัวใหญ่
หมายตัวแล้ว
ไปแล้ว แมคโครกลับบ้านแล้วอุ้ยนกก็กลับบ้านเหมือนกัน นกบินกลับบ้านกันหลายตัวเลยโอเคโอ้โหมา
นู่นเห็นไหมน่ะ
วันนี้เราก็สนุกกันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเนาะวันนี้ได้เห็นแมคโครใกล้มากแทบจะเหยียบหัวเราเลย อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องภพด้วยนะครับ อ่ะทุกคนบ๊ายบายเพื่อนๆลูกบ๊ายบายทีนี้เหลือน้องภพแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วบ๊ายบายครับ บายทางนี้หันหน้าบายทางนี้ก่อน บายแมคโครและบายเพื่อนๆด้วยโอเคบ๊ายบายไป บ๊ายบายกลับบ้านครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายแมคโครด้วยบ๊ายบายแมคโครด้วยบ๊ายบาย